พี่น้องอุ้ยมีแต่ปลาซิวทั้งนั้นเลยปลาซิวใหญ่ ปลาคือหน้ารุ่นเท่า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พบก็ช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า มายกยอยกสะดุ้งคือเก่าจ้ะพี่น้องนะคะหมายใหม่จ้ะพี่น้อง สิหมานบ่หมานนะคะหมายนี่กับบ่เคยลงแก๊กเทือจ้ะพี่น้อง เมื่อนี้ก็น้ำลดหลายมากับพ่อใหญ่คือเก่าแล้วจ้านะคะ พ่อใหญ่มาซอยยกจ้ะพี่น้อง มาจ้าพี่น้องตามไปรุ่นน้ำกันค่ะสิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานนะคะ โอ้ย มาทาใหม่หมายใหม่จ้ะพี่น้องเป็นทรงหมานนะคะต่อจากคลิปเมื่อวานนี่จ้ะพี่น้องจ้า มีแต่ปลาซิวอ้าว พี่น้องอุ้ยมีแต่ปลาซิวทั้งนั้นเลยปลาซิวใหญ่ ปลาคือหน้ารุ่นเท่าอุ้ยคือปลาซิวงามแท้นี้พอได้ซะแล้วคันปลาซิวเลย กล้องเลยนะ ไปกินเอากล้องเด้อเว้ย หาย จะมาแหนมป่าแหนมขากล้องจะคุณโอ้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  มีแต่ปลาซิวใหญ่พี่น้อง อุ้ยสวยเลย ตรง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 ครับ พี่น้อง สาวเร็วๆ เนียกมาทั้งหลัง เอา ปลาขาวอันนะปลาขาวนา ปลาขาวนาตัวหนึ่งเจ้าพี่น้อง ขาวนาหนึ่งตัว
บ่ได้แม่นบ่ปู
ไงแล้วสาวบ่คือเอสาวได้ถึง ก็ไปติดอ่ะนะ มันก็ชอบจะของเลยแถวนี้อู้มีตัวละเฮ้ย วิ่ ได้อยู่ตัวเราพี่น้อง เอา
นี่แหละปลา
เอไปตากให้พ่อใหญ่เนี่ยแล้วพ่อเสียน
ไปเฮ็ดส้ม
เฮ็ดส้มอันนั้นเนาะ
ส้มปลา
ปลาอย่าง
ปลาสบทงไปยัง
ปลาคุยล่ามน้อย
ปลาคุยรามหน่อย
นั่นล่ะเฮ็ดส้มปลาจังแขนดี
ซ้ำนี่เฮ็ดสมเนาะ
อืม
ว้าวเอ๋ก็บ่ได้มาดอกเด้อเนี่ย
เบ้าเอ็นกาฬสินธุ์เป็นอย่างจังบ่มา
ว้าวเอ๋บ่สบายช่วงนี้
ตัก บ่มาโยกขยายทายดิอย่าง
ผู้บ่าวเอ๋ปวดหลัง ยกของพิธา
แต่ว่าขันเขาเอามาอยู่ขันนะ
กับพ่อมียุคปลาน้อยเฮ้ย
น้ำใส่ถังแล้วบ่นั่น
บ่ใส่ดอกนาง สร้างมัน
ปลาน้อยปลาน้อย
นั่นล่ะไปเฮ็ดอันนั้น
โอ้ยไปขึ้น เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอาสะดุ้งใหญ่ลงน้าตัวเองนะคะพี่น้อง ไม้นี่จะหมานไหม ปาด เพื่อยสวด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  ติดสายไฟวะพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าติดสายไฟ ติดสายไฟ เอายังไงจะเอายังไง โอ้ยลม ก็บ่เป็นจังหวะเด้อพี่น้อง มันก็นำไปไง สาวคักคัก อู้สะดุ้งคันเก่าพี่น้องเป็นตะเบิงก็สะดุ้งคัน เมื่อวานนี้ เอา สวดหยังพี่น้อง อ๋อ น้องใหม่ นี่แต่ลูกปลากระแยง
อืมตัดนะ
ลูกปลากระแยงเจ้าพี่น้องเดี๋ยวเอาไม้ให้พ่อใหญ่เพิ่นตักก่อน โอ้ยสะดุ้งกับว่าคือหันนะวะ ลองบาทนี่สิเป็นตะมีบ่พี่น้อง มันคือเป็นเงียบเงียบ
ดีเลย
มิดซีดี คือมิดวะไปไม้ไหม้บ่เท่า
วางหัวเป็นยังไง
ขึ้นเหมือนกันนะ หนีบ่พี่น้องป่วยทางใหม่ ทั้งดุมมันเป็นตาบ่เป็นทา บ่มีป่า ทั้งเทิงก็สิบ่มีป่าอีกแต่ว่าป่าแลนอยู่มันบ่เข้า ลองเอาทิ่มใบเบิ้งโดนๆเหมือนกันนะเท่า มีป่าตัวหนึ่งเบิ้งไปอย่าง ปลากา สะดุ้งตัวนี้มันงาม เอาไว้ให้อีกลองให้ที่โดนๆ โอ้ย ถิ่มตาม จังว่าถิ่มโอ้ยพี่น้อง ไปดูยากเลย โดนโดนหันมาเป็นหมู่ เร็วๆอ่ะ ดึงแห้งๆเลย สาวไปเร็ว เป็นบ่มีตัวละว่ะ มือนี่คือบ่มีป่าพี่น้อง ไปอยู่โดน
น้ำมันน่ะ
ขนาดดันปานนี้ยังสิบ่ขึ้นอยู่ได้นี่ น้ำน้ำน้ำ
น้ำมันแห้งไง
น้ำมันแห้ง สวด สวดสวดสวด ต้องเอาเกิบออกไปสิเงินลง
เอาถ้วยมาตักพอดีป่ะ
ถ้วยกับนี้อยู่รถ เอิ้นไปอย่างนางปลาผอง สวด สวดอยู่พี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องสิได้บ่พ่อใหญ่ระวังดีๆเด้อมันเมิน หินเด้อพ่อใหญ่จ๋า ดึงที่ละตา ตั้งท่าเอาคืนพี่น้องเอารุ่นรุ่นรุ่นน้ำกัน ยกที นกทีโพดมันบ่ได้อ้าว ได้แล้ว เอาตีล่ะ โอ้ยน้ำไหลแห้งพี่น้องเอ้ย รุ่นรุ่นพ่อใหญ่จ้างดีๆเด้อโอ้ยขอยย่านน้ำเจ้า พี่น้องได้อยู่ สองสามตัว เก็บเด็กผสมหน่อย ยกปลาอัน เฮ็ดส้มเนาะพี่น้องโตซ้ำ พ่อใหญ่ว่าเอาเพิ่นว่า น้ำแห้งแห้งพ่อใหญ่เอาดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นอุ้ยน้ำแห้ง มันมีบ่ล่ะ มันคือเป็นมิดมิด โอ้ย อันโยกขึ้นมันก็สวดเดี๋ยวไปตะเกาขันมีป่าเนาะ นั่นสองสามตัว ดอมแดมดอมแดม ก็สับตกน้ำเลยนะ
ป่าจังสิละ มันสุก
เอ็ดสมอันสมไปไงสีบคำตัวละคำ
ใจสิบาทก็ขายของมาเก็บทีละ400
กลุ่มมันสองกลุ่ม
เคยบอกหนูอยู่นะเคยเขาไปขายที่เราผม
เออกระเบ้านั่นล่ะกระเบ้ากับเฮาคือกันแม่อยากโพดหยังก็โพดเดินมา อ่ะ ว่าท่านก็ขึ้นมาตาเขาเปิดแล้วเด้ ของอีกซะเนาะเข้าไปทางในอยู่ อีจังแดนหลอมแดมโตเดียวโอ้ย ป่าเบิดกุดเบิดวังพี่น้องเอ้ยก็สมาสิคักแท้